สวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มคลองน้ำเค็มทันใจ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวันลีใจเย็น เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มคลองน้ำเค็มทันใจค่ะ ตั้งอยู่ 53/2 หมู่ 2 ตำบลคลองน้ำเค็ม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2544อะค่ะ ปีนั้นเกิดวิกฤตมากเลยเกี่ยวกับมังคุดเนาะมังคุดล้นตลาดราคาตกต่ำแล้วก็มังคุดเนื้อแก้วยางไหลขาดแรงงานในการเก็บเกี่ยวค่ะเราก็เล็งเห็นว่ามังคุดที่หล่นมามันยังทานได้เนาะแล้วก็เอามาแปรรูปในครัวเรือนค่ะเอาจากในสวนตัวเองสวนเพื่อนบ้านสวนรอบๆบ้านมาแปรรูปเป็นมังคุดกวนโดยรวบรวมจากในครอบครัวญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงก่อนนะคะเอามาแปรรูปเพื่อออกจำหน่ายแล้วก็ทำเรื่อยมาเลยค่ะปี 44 45 46 เนาะมีผลิตภัณฑ์ออกขาย จากทุเรียนจากมังคุดกวนเนาะก็เป็นทุเรียนทอดทุเรียนกวนค่ะแล้วก็ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3ค่ะเราใช้วัตถุดิบในชุมชนของเราเป็นหลักเลยนะคะในเมื่อเรามีผลผลิตออกจำหน่ายเนาะเราก็เห็นความสำคัญของการรวมกลุ่มนะคะเราก็เลยรวมตัวกัน 15 คนเนาะมีประธานรองเลขาไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกับเกษตรอำเภอแหลมสิงห์โดยที่ท่านเกษตรอำเภอแหลมสิงห์ให้คำแนะนำและก็มีพี่เลี้ยงเกษตรตำบลนะคะมีเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราจะมีมากกว่า 20 ชนิดนะคะแบ่งเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลไม้กับอาหารทะเล ค่ะกลุ่มของเราดำเนินกิจการมาอย่างต่อเนื่องนะคะจะเห็นจาก รางวัลต่างๆเราส่งประกวดจนได้รับรางวัลเนาะรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดคือรางวัลอย. Quality Award ผลิตภัณฑ์ชุมชนดีเด่นระดับประเทศค่ะ ปัจจุบันนี้เราได้ขยายกิจการในรูปของบริษัทรถมือจันทร์เพื่อดูแลในเรื่องการตลาดการส่งออก
ค่ะก็เป็นสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะก็เริ่มทำงานแล้วก็ได้ความรู้จากที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือการหาวัตถุดิบในชุมชนมา ทำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเราแล้วก็ มันเป็นการสนับสนุนเกษตรกรที่แบบ มีของที่มันเหลือจากการที่ไปขาย ทำให้เราเอามาผลิตแล้วก็เราเลยแบบต้นทุนเราก็ต่ำลงให้มีกำไรมากขึ้น คือ ที่นี่ก็สอนงานทำให้เราเรียนรู้งานหลายอย่าง ค่ะ แล้วก็ มันเป็นอาชีพที่ มั่นคง เพราะว่า เราเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วมันก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ มันมีแต่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ รายได้แบบที่มั่นคงอ่ะทำให้เรามีเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว แล้วเราก็มีถือหุ้น มีเงินปันผล แล้วก็มีศึกษาดูงาน มีอบรมภายในแล้วก็ภายนอก ค่ะเป็นการเพิ่มความรู้ให้สมาชิกในกลุ่มอะค่ะ แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานก็สามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง ตามรูปแบบที่เขากำหนดอะค่ะตามอย.ตามอะไรเงี้ยค่ะ
กิจกรรมสาธารณประโยชน์เราก็ดูแลศาลเจ้าแม่บางเคียนเนาะที่อยู่ในตำบลคลองน้ำเค็ม วัดคลองน้ำเค็มวัดกลางไปทำความสะอาดวัดทำความสะอาดโบสถ์ในลักษณะที่ เจ้าอาวาสเนาะมีงานประเพณีสำคัญสำคัญก็ขอแรงมาเราก็จะไปช่วยกัน ในส่วนของการใช้ทำความสะอาดแล้วเราก็ยังมีด้านอาหารเป็นเบรกเป็นขนมค่ะแล้วในส่วนของโรงเรียนเราก็จะมี บริจาคเนาะสนับสนุนทุนการศึกษาแล้วก็บริจาคชุดกีฬานักเรียนอะไรเงี้ยเป็นบางโอกาส ทอดผ้าป่าโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ หน่วยงานที่ส่งเสริมและสนับสนุนคือสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีเกษตรอำเภอแหลมสิงห์พาณิชย์จังหวัดสาธารณสุขจังหวัด มหาลัยทั้ง 3 แห่งในจังหวัดจันทบุรี และหลาย ๆ หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน
สวัสดีครับฮาร์ทพัชระนะครับ
สวัสดีครับไฮวัชระนะครับ เราทั้งสองคนเป็น Young Smart Farmer ครับ แล้วก็ยังเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของกลุ่มวิสาหกิจด้วยครับ
ก็ในด้านกลุ่มวิสาหกิจนะครับ เราในฐานะทายาทรุ่นที่ 2 เราก็ได้มีการนำระบบการผลิตที่เป็นระบบใหม่ๆครับเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต แล้วก็นำความรู้ใหม่ๆ มาพัฒนาแพคเกจจิ้งครับเพื่อค้าขายกับห้างต่างๆ
ครับและณตอนนี้นะครับเราได้ทำการจัดตั้งบริษัทรสมือจันทร์นะครับ เพื่อทำการรวบรวมสินค้าในจังหวัดจันทบุรีนะครับ เพื่อทำการค้าขายกับเซเว่น King Power และ Modern Trade อื่นๆครับ
แล้วกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือกิจกรรมที่ทางกลุ่มครับมีการเปิด สวนท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อให้ผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวสวนครับ
เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันผลิตภัณฑ์ชุมชนไปสู่ตลาดโลกมากขึ้นครับ
สืบสานภูมิปัญญา สร้างมูลค่ ผลผลิต เสริมรายได้แก่ชุมชน มุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล